ມື້ນີ້ກໍຊິມາອັດຄລິບກ່ຽວກັບຄົນດັງຂອງ ສປປ ລາວວ່າຊັ້ນ ຄືບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງນີ້ແຫຼະ ຄົນສະຫວັນນະເຂດເນາະ ກໍແມ່ນສາວພອນ ນາລະຈາງ ເອີ ຮູ້ຈັກເປັນຊື່ສຽງເພິ່ນຂະໜາດນັ້ນນີ້ນະ. ຕໍ່ໄປຈະໃຫ້ບັນດາແຂກບັນດາທ່ານຮັບຊົມເນາະ ຄລິບທີ່ມີສາລະ ມີຄົນກົດໄລກົດໃຈຫຼາຍໆ ແມ່ນສາວພອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນໃຜເຂົ້າມາແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີ້ທາງຊ່ອງ YouTube ຫຼືວ່າຕິກທາງ TikTok ເນາະ ເພື່ອເປັນສາລະດີໆໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ຫຼືວ່າວ່າຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊຂອງຄລິບຂ້າພະເຈົ້າແນ່ວ່າຊັ້ນ. ຕໍ່ໄປຮັບຊົມຮັບຟັງຮັບຟັງຮັບເບິ່ງນຳກັນໄດ້ເນາະ ເພື່ອຄລິບຫຼາຍຄລິບດັງຂອງສາວພອນ ນາລະຈາງເນາະ ເຮົາເປັນຄູ່ຄອງກັບບ່າວແມັກເນາະ ໄດ້ເປັນຄູ່ຄອງຜົວເມຍເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ຕໍ່ໄປຮັບຊົມນະຄັບ ເບິ່ງນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
โอ้ยชอบเออก่อนไปทำงานปะกันเนอะโอ้ยชอบเนอะ
มึงนั่นแหละจะมีเบิ่งแน่
สากสากมากวิวดีขนาดนั้น
ไปเพื่อนนะนี่ไปดูมัน
สองแสนปลาย
โอ้ยเคยมีพนักงานเป็นสาว
จะได้แม่เหี้ยเลยแหละ
เอามาจะพี่ก็ดิ
กินข้าวแล้วเหรอวะว่าไอ้เถอะ
หื
กินข้าวแล้วละ
ยังเอามากินดิ
เอามากินที่แล้วไป
แม่น
โอ้ยเขาบอกไปก่อนนะเพื่อที่คนมาบอกไปก่อน
คิดว่าผมมีใครนะบอกขึ้นขั้นเทิงว่าเสียวได้ก่อน นี่เด้บอลห้องเพลงกับไพ่ยังห้องกับห้องเราเด้อตู้ก็มีต่างหากนี่เด้ลูกอ่ะ
บอกแอดแอดเฟซบุ๊กหาหาแอดได้
โดยโดยรูปแบบไหน
มาหรอ
รูปหล่อๆรูปก็มีครูนี่บอก
อ่าธรรมดา
ขับไปเด้อ
ได้แล้ววันนี้ถ่ายซื่อๆที่ถ่ายวิดีโออ่ะ
โดย
คอยสิถ่ายรูปก่อนไอ้แหละถ่ายรูปให้น้องไหมไอ้
ได้จัดมา
ตอนขึ้นเรือ
มาถ่ายรูปน้ำเพิ่นอยู่รูปนี้ก็ได้เด้อ
ไปขี่เฮือน้ำก็ได้เด้อมาจ่ายค่าเฮือซอยกันไว้มาจ่ายค่าเฮือซอยกันเด้อจะขี่หลายชั่วโมงน่ะ
พี่ไอ อยากให้มันเห็นผ่านน้ำ
บ่ได้มันมันมันสะท้อนแสงเขาออกมาหน้ามันจะถ่ายได้ปะถ้าถ่ายออกแล้วนี่บ่ได้เนาะ
ใช่มีแต่ทางนี้
โอ้มีห้องน้ำโดยเฉพาะเลยเนาะห้องน้ำสบาย
ขึ้นไปถึงทางงามน่ะทางนั้น
ขึ้นตอนขึ้นเทิงเขาจะถ่ายขึ้นเขาแล้วมันจะถ่าย
เข้าที่นั่นไปนะ
ในติ๊กต็อกก็ได้นะ
เอารถเอารถ
ลงมาในนี้
บ่ค่อยได้ดู
สบายดี
โอ้
มาจะใส่
เสียเงินเด้อสิเก็บดีเข้างานมาเก็บดีเก็บดีคนนี้ก่อน
มาฮอดเออนี่มาแต่ที่มาแต่พุ่นแล้วมาแต่โคนโหงพุ่น
เก็บดีคนนี้ก่อน
นำมาถ่ายรูปนะเศร้าหอนได้นี่น่ะ
อ่า
มาหากันมาฮอดมาเมื่อยบ่
เป็นนายกเอาอยู่ว่า
โดยเมื่อย
ได้นะเพิ่นเด้อ
มาถ่ายเลย
ถ่ายแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้ขอพรไปกินข้าว
ยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ
โดย
เบื้องนี้แม่มันจังแจ้งเลย
โม่มาวันนี้
มันย้อนแสง
โดยมันย้อนแสงมันย้อนแสงแบบนี่ต้องถ่ายไปอันเสลียงไปแบบนี้นะ
มืดเหรอ เต้า เออเอาไปไป
เออ
ก็ได้มาละทุ่งก็
เจ้าหลอกลวง
เมื่อเราบุก เมื่อเราทางเมื่อ
มาไกลเลย
พี่ว่ะ มั่วพี่ลองดูได้
เด้งเลยเด้งกินหนาวมาเนาะ
พี่นาวพี่ว่ะ
เออพี่บ่มืด
หนึ่งสอง ตามหาหักแพงเอาจริงเหรอ สาวพร เอาไปเอฟซีต้องตามมา โอ้มาไกลๆเลย
มาได้ใส่ก่อน
โอนโฮง
เห็นไลฟ์สดแล้วน้ำมา
แม่ บอกแม่ก่อนแม่
ได้ยินบ่เอาบ่เงิน
เอาแม่ขอหายสาวแม่เราจะใส่หุ่นเหมือนกันเนี่ย
ได้ยินอย่างไร
เอาไหม
หนึ่งสอง
แล้ว
โอ้ย
สองโมงเลย
โอ้ยจะฟ้าได้ หนึ่งสอง
เอามากินข้าวที่ร้าน
สิ่งนี้ที่รอคอยเธอ
เอาไป
มีสวรรค์
นี่นี่
เข้าเข้ากัน
เอาไป
โอ้ยได้เด้อ
เข้าไป
เอาหนา โอ้ยเราเสียดายทำเยี่ยมต้องแห้งยากอันลงกับเจ้าของแล้วเจ้าของแต่เพจถ้าอยู่ติดต่อหาเจ้าอยู่อ่ะเฟซบุ๊กก็หมดตอบเลย
ได้สวย
เจ้าของ ตอบอันเฟซบุ๊กเป็น
นะมันนั่งกินข้าวกันก็ลงกัน
ส่งไปแล้วเพื่อนบอกอ่านซ้ำ
โดยโดยและอ่าน
โดยโดยอ่านให้ได้เด้อ ขอบใจละหลาย
โซเฟอร์เฮือเฮือเขาดิ เป็นโซเฟอร์รถเนาะ
แม่ผมเป็นยังผมเป็นยังจำเป็นเห็นได้
โอ้ได้เห็นเนาะได้เที่ยวเนาะ เที่ยวหน้าแม่ตั้งใจมาลิน ล้างมือที่ใส่
น้องน้ำของน้ำ
บ่ได้ล่างเลยก่อน ไปหาล่างบ่ครับ เดี๋ยวสามโมงว่าเดี๋ยว
เอาละครับ
เดี๋ยวนั่งรถนั่งรถ
ลูกสาวอยู่วันสวรรค์
โอ้บอกแม่มากับบ้านกะเพราอ่ะ
อาหาร
มากะเพรามา
รถเอ้ย
อ๋อประมาณไทยอยู่ที่นคร
กับสบายดีเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ อยู่เรือพี่น้อง อยู่อัน <coughs> ยังก็เขื่อนน้ำงื่มพี่น้อง เขื่อนน้ำงื่ม แขวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้องว่าเป็นทะเลเลย ทะเล <coughs> ทะเลประเทศลาวพี่น้อง อ่า แต่ว่าคักแล้วนะพี่น้องว้าวมีแต่เกาะพี่น้อง มีแต่เกาะ อยู่เขื่อนน้ำงื่มพี่น้องว่าแบบง่ายเลยนะแบบ ทำทะเลเลย ทำทะเลเลยพี่น้องว่า เกาะเกาะ ทำทะเลนี่ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศเนาะ หลังจากกินข้าวแล้ว ตามมืด
เป็นหัวหน้าหิวเผา
หลังจาก ข้าวแล้วเนาะ
ผู้ใดก็จะเบียดเขาได้
เอาไม่ได้กินเลยมันหวาน
กินวะ
ผมเปิดเพลงนุ๊กก็ใช่เขาจะถ่ายไม่ติดลิขสิทธิ์
เอาใส่น้ำก่อนมาเลย
มันมี เพลงมีลิขสิทธิ์
ผมเปิด
ม่อนเลยก็ได้
ไม่ไม่
กินเลยก็
มาอยู่เรือเนาะพี่น้องเนาะมาภาพบรรยากาศวู้คนอยู่สวรรค์ <laughs> เคยมาจากไหน
มาเป็นครั้งแรกเนาะ
แม่นแม่นมาครั้งแรก
ครั้งแรก อันนั้นให้โปรโมทเรือลงให้เด้อ
โอ้โปรโมทเรือเรือเบอร์ยัง
เด้อแต่
นี่เนาะ
เขาเองก็ไม่ละ
เบอร์เบอร์เราเนาะ
เรือนำเที่ยวไม่ละเบอร์โทรเขาเอง
เรือนำเที่ยวอยู่อัน
เจ้าถ้าว่าผู้ใดต้องการนะนะโทรเข้ามาเลยได้
โทรเข้ามาเลย
เจ้าไม่ละเบอร์โทรเขาเองติดต่อเขาเองโดยตรง
แม่น้ำเงิมเนาะ
เจ้าเพื่อนน้ำเงินของเรา
เขื่อนเขื่อนน้ำเงิมนี่เนาะพี่น้องโทรมาจองได้เลยพี่น้อง
เจ้า
ถ้าอยากมาลิ่นมาเที่ยวเนาะ
เราเราเที่ยว
อันนี้ไปเบิ่งข้างหลังเรือพี่น้องโอ้เขาอิ่มเลยอันนี้คือข้างหลังเรือเลยเนาะพี่น้องเราจะพาไปเลาะมาตลาดว่ะเฮ้ยลงไปลอยวะลงลอยก็ได้เนาะพี่น้องแต่ก็
ได้ได้พูดเป็นอย่างไรพูดขึ้นทางเทิงพูดก็ได้คุณชั้นเทิงคุณมีบันไดขึ้น
ตอนนี้ผมพาอยู่เรือออกมา
เออมีได้มีขวดมีมีได้
เอากูต้องราคาวะ
ได้ได้ได้พูดเป็นอย่าง
อยู่ราคา
มาลองขึ้นราคาเบิ่ง
พูดเป็นอย่างขึ้นเลยได้พูดเป็น
ลองขึ้น
วิวสูงไงขึ้นได้
ลองขึ้นราคา
ระวังโทรศัพท์ได้กระเป๋ากับที่สิบนะตกน้ำมาแล้ว
ลองขึ้นชั้นสองเนาะพี่น้องชั้นสามมีชั้นสองชั้นสามเนาะลองขึ้นชั้นสอง
ตกบ่ต่ำนะตัวนั้นตกเด้อโทรศัพท์ตก
บ่ต้องดอกบ่ได้อันนั้นให้
อันนี้คือชั้นสองพี่น้องอ่า
เขาเคยเห็นครั้งแรกในชีวิต
ยังมีอีกชั้นหนึ่งอยู่เทิง
ขึ้นบ่ได้สั่น
ชั้นนั่นละ
เราบ่ให้ขึ้น
มันบ่มีอะนะ
บ่ว้าวและขึ้นบ่ได้บอกจนบอก
อ๋อเขาอีเล่นี่โอ้
ถ่ายคลิปก่อนไอ้แหละถ่ายคลิปไอ้แหละไอ้แหละถ่ายคลิปก็ดีเลย
ป้างามแห่งทะเลประเทศลาวพี่น้องโอ้ <laughs> ทะเลประเทศลาว งามคักอีหลีนี่
โอเค
เอ่อ
สบายดีมื้อนี้พาพรก็มาอยู่กัน
เป็นน้ำเงิน
ที่เครื่องน้ำ
อยู่เขื่อนน้ำงืมเนาะ
แล้วก็ มาอัน
นั่นคือเขื่อนเนาะ
ที่ที่เรือแพเนาะ
อันนั้นคือเขื่อนเนาะพี่น้องเนาะ
อุ้ยงาม
<coughs>
งามหลายงามหลายไอ้แหลง
เฮ้ยลอยไป
จังได๋
<laughs> ลงบ่
ว่าเลยชวนลอยอย่าหาทำอย่าหาทำ
ไอ้แหละ
อย่าอย่าอย่าออกไปหมอเลยได้เขาไม่ออกไปได้ค่ะ
บ่บ่ได้ออกไปหมด
โอ้เขาให้มายืนอยู่พี่เห็นบ่หัวเขาห่าม
บ่เป็นหยังดอกคือบ่ได้ขับไว
ระวังเด้อระวังเด้อปล่อยเด้อ
อัน
อ๋อผู้
อยู่เขื่อนน้ำงืม แล้วก็ มาที่เรือแพ เขื่อนน้ำงืมบ่เคยเห็นงามหลาย
เรือแพบ่นี่เรือเฮือนเลย
ง่ายๆเด้อทำซะ
เรือใหญ่
เรือใหญ่เลย
มาอยู่นี่นี่เลยเนาะ สาวพรก็มาได้เห็นครั้งแรก
คันบ่
หลาย
คันบ่มาถ่ายเพลงเซียวจินตลากับบ่ได้เห็น
คันบ่ได้มาถ่ายเพลงอันเอื้อย จินตลากุลาบเนาะก็บ่
จินตลา
เรือจินจินตลา
ได้เห็น เลยแล้วก็มามาถ่ายมีเพลงอัน คอยพี่อยู่ที่น้ำ
เกิดน้ำเงิม
เขื่อนน้ำงืม
อ่า
เนาะ เอ็ม วี นี่ก็จะจะออกจะออกได้บ่ดนเนาะว่า สะพรก็ได้มาถ่าย
ขาพังเนาะพี่น้อง
ฝากติดตามมันส่งยูทูบสะพรเนี่ยเด้อมื้อนี้สะพรมาเที่ยว มาเที่ยวแน่แล้วก็ต่างมาถ่ายมีเพลงแน่เนาะ
เราจะพางูกลับเลยได้ดิ
ก็จะมี ก็จะมีสามคน มีอัน มีมีมีไอ้ไอ้ขับรถไอ้คนขับรถเนาะก็มานำกันแล้วก็มีอัน ก็มี มีไอ้แม็กมาเดินทางมาจากสวรรณเขตเข้ามานครหลวงเนาะ ก็ถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยเมื่อยหลายแต่ว่าค่ะ เมื่อยหลายแต่ว่าวิวมันงามดีแล้วก็ สะพอนกับบ่เมื่อยก็มามามา มาเที่ยวตังเลยมาเที่ยวมาลิ้นมาเห็นนั่น น้ำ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 งืมเลยได้มาเห็นน้ำงืมที่แบบ หลายๆคนแบบ หลายๆคนก็คือสิมาเห็นแต่สะพอนได้มาเห็นครั้งแรกเลยเป็น เป็นครั้งแรกในชีวิตของสาวพรเลยเนาะที่ได้มาอยู่ในที่น้ำน้ำงืมเนาะ
คุณ